สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เจอกันตำเล่าคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะบ่เว้าหลายยายห่าง ไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะค่ะ อันนี้เป็นแนวทาง2ตัวล่างยายไพบ่ได้อ่านให้เด้อพี่น้อง เป็นแนวทาง2ตัวล่างชุดเต็มของอาจารย์ธนศักดิ์เนาะค่ะ แคปหน้าจอเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เลยเนาะ สำหรับแนวทางของอาจารย์ธนศักดิ์เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าเบิ่งแนวทางล่างแล้วมาเบิ่งแนวทางเทิงเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ2ตัวบนเนาะจ้า2ตัวบน2ตัวล่างแคปหน้าจอได้เลยพี่น้องค่ะ แคปหน้าจอได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางชุดเต็มล่างแอดหน้าเนาะผู้ใดมักแนวทางแอดหน้าแคปหน้าจอเลยเด้อพี่น้องค่ะ ดับล่าง แอดหน้าเราดับล่างตัวเดียวกันกับยายไพ่เนาะพี่น้องดับ7เนาะค่ะอ่ะไปตามต่อค่ะพี่น้องค่ะชุดเต็มเพิ่นแคปหน้าจอเลยเด้อ ยายไพ่บ่ได้อ่านให้เนาะค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางของแอดหน้าเนาะ แคปหน้าจอได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเด่นล่างเด่นล่างดังเม็ดทรายเนาะพี่น้องเนาะ เด่นล่างดังเม็ดทรายเพิ่นบอกว่าดับ2ตัวพี่น้องแคปหน้าจอเลยนะจ้ะ <coughs> เพิ่นบอกว่าดับ7กับ8เนาะพี่น้องชุดเต็มล่างแคปหน้าจอ สำหรับแนวทางดังเม็ดทรายเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทาง10ล่าง อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ต่อแอดต่อกฤษณาเนาะพี่น้องเนาะ งวดที่แล้ว10ล่าง0กับ4มา4เนาะพี่น้องเนาะงวดนี้8กับ2ว่าสั่น มักตัวใดกับพิจารณาเด้อพี่น้อง เพราะว่าทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางเนาะค่ะส่วนมากอาจารย์ใดเพิ่นที่ให้เข้าเนาะพี่น้องว่าคือยายไพ่บ่ อาจารย์ใดที่เพิ่นให้เข้าบ่อยเพิ่นก็เข้าตลอดเนาะพี่น้องเนาะ เข้าบ่อยเด้พี่น้องหลุดงวดนึงแล้วก็เข้าอีกเนาะพี่น้องสำหรับแนวทางที่เพิ่นเคยให้เข้าเนาะค่ะพี่น้องพิจารณาได้เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง10หน่วยบน เด่นบนตัวเดียวนะคะเนาะ มา10หน่วยแนวทางของแอดวิรัตงวดที่แล้วให้9งวดนี้ก็9คือเก่าพี่น้อง เก่ามาแห้งเด้ เก่าอีหยังดีเก่ากับ8มากแห้งคู่กันเลยเนาะค่ะอย่าไปเชื่อเลขมาแห้งเด้อพี่น้องแล้วแต่อารมณ์เนาะงวดที่แล้วว่า6มาแห้ง6กับบ่มาเนาะค่ะแต่ว่าแนวทางเลขดับอาจารย์ชนพลยังไม่มาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เลขดับอาจารย์ชนพลยังไม่มาทั้งล่างทั้งเทิงเลยเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเด่นบนแอสตางนั่นงวดที่แล้วก็เด่น9แอสตางก็เด่น9น้ำเพิ่นคือกันบนตัวเดียว9แต่ว่ามาได้ทุกหลักเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเด่นล่าง3ตัวมาโตว่าสั่นงวดที่แล้ว4 5 6มา4งวดนี้901เนาะพี่น้องเด่นล่างมาโตว่าสั่นพิจารณาได้ค่ะพี่น้องค่ะมักตัวใดก็จวดจานน้ำเพิ่นเด้อ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเลข เด่นล่างไทยแอดการ์ตูนแบบ3ตัวมาตัวงวดที่แล้วมา2บ่ได้มาโตเนาะจ้ะมาเบิ่งค่ะงวดนี้056ว่าซั่น มักตัวใดกับพิจารณาสำหรับแนวทางของแอดการ์ตูนเนาะค่ะเนาะ ชอบตัวไหนก็ค่อยจวดจาดนำเพิ่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางแอดวิลัดเนาะ10หน่วยข้างเทิงว่าซั่นงวดก่อนหลุดพะนะเพิ่นว่างวดนี้9กับ1ว่าซั่นพี่น้องจ๋า19เนาะค่ะ ชุดเดียวเน้นๆเลย19พะนะเอาพิจารณานำเพิ่นได้ค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางของแอดวิลัดเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางแอดนัน แอดนันลันลาว่าซั่นเพิ่นว่าจังซี่ล่ะค่ะพี่น้อง เพิ่นบอกว่าประกาศ ขอประกาศไว้ตรงนี้เลยว่าซั่น8บ่มาล่างไทยว่าซั่น8ไม่มาล่างว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะแอดนั่นเนาะต่อไปเลยจ้ะเอามาเบิ่งแนวทางล่างเพิ่นบัดพี่น้องล่างเพิ่นหลุด0 30 40 50 60 70 80และ90เพิ่นตัด01 02ออกนอกนั้นจวดเลยว่าซั่นเพิ่นว่าสำหรับแนวทางของแอดนั่นเนาะค่ะเนาะ มักก็ค่อยว่ากัน เนาะค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเด่นล่างอาจารย์สมหมายเนาะงวดที่แล้ว3กับ4 3 4 5มา3กับ4เนาะจ้ะงวดนี้5 6 7แต่7ติดดับเหลือ5กับ6เนาะพี่น้อง <coughs> พิจารณาได้ค่ะพี่น้องคะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทาง เด่นบนเด่นล่างลุงสีสมเขาจะเอามักดายายไพ่เนาะพี่น้องเนาะ บ่รู้ว่ายายไพ่สิว่าจังใด เพราะว่าขอแล้วก็บ่ให้ บ่แม่นว่ายายไพ่บ่ได้อยากเอามาให้เด้พี่น้องอธิบายตรงนี้เลยเนาะค่ะ ลุงสี เพิ่นบ่ให้มาเด่นล่างไม่ให้มาถ้าเพิ่นเอามายายไพ่มาลงให้อย่ามาโทษยายไพ่นะคะพี่น้องคะเพราะว่ายายไพ่บ่แม่นว่าสิบ่ได้อยากมาให้อยากเอามาให้ที่ขอมาเนาะจ้ะแต่ว่า เพิ่นบ่ลงมาให้เนาะจ้ะก็คือบ่ได้มาแนวทางแล้วแต่แนวทางเพิ่นสิเอาลงให้เฮาบ่ลงให้เฮาเนาะค่ะเนาะ ถ้าลงให้ยายไพ่เอามาให้อยู่แล้วเนาะค่ะแต่ว่านี่เพิ่นบ่ลงให้ เนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะต้องเข้าใจกันตรงนี้เนาะค่ะเพราะว่าคันเพิ่นบ่ลงมาให้แนวทางเพิ่นบ่ลงแนวทางมาให้ยายไพ่ก็บ่เอามาให้พี่น้องบ่ได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะมาเบิ่งค่ะเด่นบนล่างเนาะจ้ะเนาะงวดที่แล้วเด่น4มาล่างเนาะจ้ะงวดนี้บนล่าง8เอาเพิ่นว่า8บ่มาล่างเหลือข้างเทิง8อะไรดีจวดจาดค่ะพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางแอดโทมเมืองสิงห์เนาะสัญจรเด่น2กับ8 28 86 26 81 29 89สัญจรระวังเบิ่นกับหามนะคะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางแอดนูนามเนาะจ้ะ10ล่างงวดที่แล้วมา4เนาะจ้ะงวดนี้5งวดนี้369เนาะจ้ะ369 10ล่างแอดนูนามนะจ้ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเอาให้รวยว่าสั่นพี่น้องหลักร้อย6หลักร้อยอยู่ที่613เด่น6 60 61 62และ63เอาให้รวยนะคะแอดรวยๆบ่มากงวดที่แล้วเดี๋ยวงวดนี้ถ้าเพิ่นมายายไผจะมาลงให้เบิ่งอีกรอบเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของคุณหญิงงามใจเด่น9ว่าซั่นเม็ดเดียว97 497และ297เนาะค่ะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางแอดสุดปิด เด่น579 570ข้างเทิง2ตัวบน79 70ข้างล่างเด่น9ข้างบนเด่น0ดับ6บนเลขตารางมีอยู่ที่7905แอดสุดปิดเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เลขมหาลาภเนาะเด่นล่าง7กับ2ฟัน7 2ตัวแคปหน้าจอเลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางป่าจัดไห่เด่น0 40 47 48และ49ป่าจัดไห่เนาะค่ะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าปิดท้ายด้วยแนวทางของหนุ่มสุพรรณมาแล้วสำหรับผู้ใดรอแนวทางหนุ่มสุพรรณ 1 มีนาเนาะจ้ะเด่น 2 กับ 3 20 21 22 30 31 32ไผมักแนวทางหนุ่มสุพรรณแคปหน้าจอเนาะจ้ะท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆ สุขุสุขคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้ะที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะสวัสดีจ้า